สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับดิฉันกาญจน์ขนิษฐค่ะ สำหรับวิดีโอชุดนี้ดิฉันจะมาอธิบายถึงวิธีการดูพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก ประวัติความเป็นมาตลอดทั้งพุทธคุณและประสบการณ์ของพระนางพญากันนะคะ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งกรุวัดนางพญายุคแรก พระองค์นี้เป็นพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ผ่านการใช้มาก่อนนะคะ สภาพสวยงามมากๆเลยค่ะ พระนางพญาเป็นพระที่สร้างโดยกษัตริย์จัดว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งของเมืองพิษณุโลกเป็นพระที่อมตะทั้งพุทธศิลป์และพุทธคุณ พุทธลักษณะองค์พระจะมีความงดงามสง่าโดยจะเน้นบริเวณอกที่ตั้งนูนเด่นและลำแขนทอดอ่อนช้อยคล้ายกับอิสตรีจึงเรียกกันว่านางพญา ถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีและได้รับสมญาราชินีแห่งพระเครื่อง พุทธศิลปะนะคะเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างสุโขทัยและอยุธยา พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งเป็นพระเครื่องที่มีพุทธศิลป์งดงามองค์พระประทับนั่งปางมารวิชัยพระหัตถ์ขวาจะพาดที่หัวเข่า พระหัตถ์ซ้ายจะวางบนหน้าตัก หน้าตักหรือส่วนขาที่วางซ้อน จะมีลักษณะโค้งเล็กน้อยคล้ายเรือสำเภาวงการพระจึงขนานนามว่าพิมพ์เข่าโค้ง จัดเป็นพิมพ์ที่สวยงาม และได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดาพระนางพญาทั้งหมดนะคะ ผู้สร้างพระนางพญานะคะ พระนางพญายุคแรกสร้างโดยพระวิสุทธิกษัตริย์พระราชธิดาของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยวีรสตรีสมัยกรุงศรีอยุธยา อัครมเหสีในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ และเป็นพระราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ส่วนยุคที่สอง สร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ตำนานพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก จากหลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์พบว่า วัดนางพญาสร้างโดยกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา คือพระวิสุทธิกษัตริย์เป็นพระราชธิดาท้าวศรีสุริโยไทยและเป็นพระมารดาขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขณะนั้นบ้านเมืองอยู่ในระหว่างศึกสงครามถูกพม่ารุกรานจึงมีการสร้างพระเครื่องมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่ทหารที่ออกรบ โดยใช้ชื่อว่าพระนางพญาหมายถึงกษัตริย์ผู้ครองเมืองที่เป็นสตรีเพศ ในจำนวนนั้นมีการสร้างพระนางพญาอกนูนใหญ่และอกนูนเล็กเพิ่มขึ้นอีกสองพิมพ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระศรีสุริโยไทยและพระบรมดิลกพระราชธิดาที่สิ้นพระชนชีพพร้อมพระมารดาในสงครามเดียวกันค่ะ ต้นแบบพระนางพญากรุวัดนางพญาคือหลวงพ่อพระพุทธชินราชเนื้อดินเผานะคะ พระนางพญาที่สร้างขึ้นมีหกพิมพ์ด้วยกันค่ะ คือหนึ่งพิมพ์เข่าโค้ง พิมพ์เข่าโค้งมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์นะคะคือพิมพ์โค้งหวายผ่าซีกและพิมพ์โค้งวงพระจันทร์หรือโค้งวงเล็บนะคะ สองพิมพ์เข่าตรงค่ะ สามพิมพ์สังฆาติ สี่พิมพ์เทวดา ห้าพิมพ์อกนูนใหญ่และหกพิมพ์อกนูนเล็กนะคะ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งเป็นพิมพ์การประทับนั่งขัดสมาธิเพชรมีสองพิมพ์ด้วยกันนะคะคือพิมพ์โค้งหวายผ่าซีกและพิมพ์โค้งวงพระจันทร์หรือโค้งวงเล็บ ส่วนพิมพ์เข่าตรงเป็นพิมพ์การประทับนั่งขัดสมาธิราบมีพิมพ์เดียวคือพิมพ์เข่าตรงค่ะ สีขององค์พระมีดังนี้นะคะหนึ่งสีตับเป็ดหรือสีมะขามเปียก สองสีดอกพิกุลแห้ง สามสีหัวไพรแห้ง สี่สีแดง ห้าสีอิฐหกสีเขียวครกหิน เจ็ดสีเขียวมะกอกดิบ แปดสีขมิ้นชันเก้าสีดำ สิบสีดอกจำปี และสิบเอ็ดสีเขียวค่ะ พระนางพญายุคแรกสร้างโดยพระวิสุทธิกษัตริย์รูปทรงองค์พระไม่ค่อยสวยงามมากนักนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับผิดรูปทรงองค์หลวงพ่อพุทธชินราช เนื้อดินเผาค่ะ ซึ่งเป็นต้นแบบพระนางพญากรุวัดนางพญา ยุคที่สองสร้างโดยองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชรูปทรงองค์พระสวยงามอ่อนช้อยกว่ารุ่นแรกเล็กน้อย พระนางพญาทั้งสองยุคเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันจะเห็นความแตกต่างระหว่างรูปทรงขององค์พระและเนื้อดินที่นำมาสร้าง ส่วนอายุการสร้างใกล้เคียงกันค่ะ ลักษณะของพระนางพญามีดังนี้นะคะ พระนางพญาใช้ตอกมุงหลังคาตัดด้านข้างทั้งสามด้าน เป็นเคล็ดลับของพระเกจิอาจารย์ในสมัยนั้น ที่ต้องการตรึงเวทมนต์คาถาให้อยู่คู่กับพระนางพญาตลอดไป โดยไม่ต้องการให้ใครมาทำให้เสื่อม หรือคลายความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ลงได้ค่ะ พระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกด้านข้างทั้งสามด้านมีรอยตอกตัดแยกองค์พระออกจากกัน มีรอยขรุขระจากการยุบตัวของรอยตอกที่ตัดแยกองค์พระนะคะ รอยมวลสารที่เป็นเกสรดอกไม้และแร่เหล็กต่างๆที่ถูกเผาหลอมละลาย และโดยเฉพาะเนื้อพระต้องแข็งและแกร่งเหมือนหินค่ะ มวลสารพระนางพญานะคะซึ่งประกอบไปด้วยพระธาตุเหล็กไหล เหล็กน้ำพีโพรงเหล็กไหลพระธาตุขาวขุ่นพระธาตุสีชมพูผงถ่านใบลานเกสรดอกไม้ร้อยแปด ว่านร้อยแปดน้ำมนต์ทิพย์ ดินมงคลตามสถานที่ต่างๆ ทรายเงินทรายทองและศาสตราวุธต่างๆค่ะ พิธีปลุกเสกนะคะการปลุกเสกพระนางพญาใช้วิธีอัญเชิญเทพเทวดาฤาษีพระสงฆ์ผู้ทรงศีลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองพิษณุโลกอันได้แก่หลวงพ่อพระพุทธชินราชเป็นต้นค่ะ โดยปลุกเสกกันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลก ด้านพุทธคุณนั้นนะคะ พระนางพญากรุวัดนางพญานับเป็นพระเครื่องที่มีความสำคัญที่ปรากฏหลักฐานการสร้างและการค้นพบมาแต่โบราณ และด้วยพุทธลักษณะอันงดงามสง่ากอบกับพุทธาคมที่ปรากฏเป็นเลิศทั้งเมตตามหานิยมอำนาจวาสนาบารมีแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ครบครันเลยค่ะ เป็นที่กล่าวขาน จึงได้รับการยอมรับและยกย่องให้เป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคี หลักการดูพระนางพญานะคะ การสร้างพระเครื่องแต่ละครั้ง จะนิยมสร้างตามจำนวนพระธรรมขันธ์คือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ แม่พิมพ์ที่ใช้แต่ละครั้งจะมีหลายแม่พิมพ์ แต่ละแม่พิมพ์พิมพ์ได้ครั้งละสามองค์ แล้วนำมาตัดแยกออกด้วยตอกมุงหลังคา พระที่สร้างในยุคของพระวิสุทธิกษัตริย์ รูปทรงองค์พระจะไม่สวยงามมากนักนะคะ เนื่องจากอยู่ในระหว่างศึกสงคราม ต้องทำกันอย่างรีบร้อน พระที่สร้างทำให้ส่วนต่างๆขององค์พระมีการผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่สภาพโดยรวมยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆ พระในแม่พิมพ์เดียวกันทั้งสามองค์นั้นจะไม่เหมือนกันค่ะ ด้วยเหตุสภาพของดินที่นำมาสร้างพระก็มีส่วนทำให้การพิมพ์พระเครื่องนั้นคลาดเคลื่อน ผิดเพี้ยนไปบ้าง เนื่องจากในขณะที่พิมพ์พระลงไปในแม่พิมพ์ใหม่ๆ ดินยังสดและชื้น แต่พอนำไปเผาไฟก็มีการหดตัวตามธรรมชาติ ทำให้รูปทรงต่างๆขององค์พระผิดเพี้ยนไป เช่น เบี้ยวไปบ้าง ยาวไปบ้าง งอไปบ้าง แอ่นไปบ้าง ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของไฟที่เผาค่ะ การสร้างพระเลียนแบบให้เหมือนจริงนั้นนะคะ ทำได้ยากมาก เนื่องจากเนื้อดินที่นำมาสร้างพระเครื่องแต่ละยุคแต่ละสมัย มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ถึงแม้จะนำดินในที่เดียวกันกับดินที่สร้างเมื่อหลายร้อยปีมาสร้างใหม่อีกครั้ง เนื้อดินก็แตกต่างกันไปแล้วนะคะ ฝีมือมนุษย์ไม่สามารถทำเทียมเลียนแบบธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลามานานๆได้นะคะ ฉะนั้นการสังเกตพระเครื่องเนื้อดินเผาว่าใหม่หรือเก่า ก็ดูได้จากเนื้อดินที่นำมาสร้างค่ะ การดูพระกรุและพระเก่าโดยเฉพาะพระนางพญานะคะ พระนางพญาด้านข้างทั้งสามด้านต้องมีรอยตอกตัดแยกองค์พระออกจากกัน และมีรอยขรุขระจากการยุบตัวของรอยตอกตัดแยกองค์พระและมวลสารนะคะ พระนางพญาที่บรรจุอยู่แต่ในกรุถึงจะมีอายุนานกี่ร้อยปี ก็ควรมีสภาพสมบูรณ์ไร้ร่องรอยของการสึกกร่อน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จะมีแต่คราบไคลตลอดทั้งขี้กรุและราดำหรือราเขียวตามธรรมชาติเท่านั้นค่ะ บางองค์ก็มีคราบขี้ตะไคร่ตกผลึก เกาะกันเป็นแผ่นคล้ายสนิมเหล็ก สีเขียวเกาะอยู่บนโลหะเก่าๆค่ะ รอยขรุขระยุบตัวและคราบขี้ตะไคร่ ที่เกิดจากไอน้ำหรือความชื้นตกผลึก ฝังลึกลงไปในเนื้อพระนั้น เกิดทับซ้อนขึ้นมาตามธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลามานานนับร้อยปีในภายหลัง เนื้อพระต้องแข็งและแกร่งเหมือนหิน การดูรูปทรงองค์พระและตำหนิอย่างหนึ่งอย่างใดตายตัว จึงไม่ใช่เหตุผลนะคะที่จะนำมาตัดสินว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้ ขนาดพระในแม่พิมพ์เดียวกันทั้งสามองค์ แกะออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน โดยบุคคลคนเดียวกัน ยังไม่เหมือนกัน การสร้างพระเครื่องจากแม่พิมพ์หลายแม่พิมพ์ ทำโดยบุคคลหลายคน จะมีตำหนิเหมือนกันที่ที่เดียวกันย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะ ฉะนั้นการดูพระเครื่องเนื้อดินเผาว่าแท้หรือไม่แท้ ควรให้ความเก่าแก่ทางธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลามานานนับร้อยปีเป็นตัวกำหนด ในสมัยโบราณ การสร้างพระเครื่องเขาสร้างกันเพื่อแจกแก่ประชาชนและทหารที่ออกรบไว้ป้องกันตัว ไม่ใช่เพื่อการค้าหรือธุรกิจ จึงไม่มีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องทำตำหนิหรือเครื่องหมายใดๆไว้ที่องค์พระ ตำหนิต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นโดยบังเอิญไม่ซ้ำที่กัน การจะนำตำหนิ ไม่ซ้ำที่กันมากำหนดเป็นมาตรฐานตายตัวว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้ นั้นจึงไม่ใช่เหตุผลเลยค่ะ มาดูความแท้ของพระนางพญาองค์นี้กันนะคะ ลักษณะจุดสำคัญของขององค์พระนะคะ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เกศ ด้านข้างของเกศ และที่หน้าองค์พระ จะเห็นคราบกรุ คราบปูน คราบรารัก คราบน้ำว่าน เม็ดน้ำว่านเล็กๆ และเนื้อเหี่ยว บริเวณใต้ลำคอ ก็จะพบในลักษณะเดียวกันค่ะ ตรงที่มีลักษณะคราบปูน คราบรารัก คราบน้ำว่าน ความซับซ้อนของปูนและน้ำว่าน ความเหี่ยวของเนื้อปูนและน้ำว่าน ปะปนกันอย่างซับซ้อน ซึ่งในพระเก๊เขาจะไม่ทำกันค่ะ ที่ซอกแขนซ้าย ซอกแขนขวา ที่ใต้ขาขวา และขาซ้ายร่องติดกับฐาน ซึ่งเป็นส่วนที่เว้าลึก จะเห็นคราบกรุ คราบรารัก คราบปูน คราบน้ำว่าน ความเหี่ยว ฉ่ำ นวลปะปนกันอยู่นะคะ ที่ขอบด้านข้าง จะเห็นรอยตัด เม็ดทรายเลื่อนหลุดหายไป ร่องทรายเป็นหลุมลึก ในหลุมจะมีคราบกรุ คราบปูน คราบรารัก คราบน้ำว่าน เนื้อยุ่ยและเนื้อเหี่ยวค่ะ ที่ขอบด้านขวา จะเห็นรอยตัด รอยขรุขระจากการยุบตัวของรอยตัดตอกและมวลสาร จะมีการงอกของน้ำว่านให้ปรากฏเห็นนะคะ ด้านหลังนะคะ มองเห็นเส้นลายนิ้วมือลางๆ บริเวณขอบองค์พระจะมีรอยพับเป็นสันเข้าในนะคะ ประสบการณ์ของพระนางพญานะคะ พระนางพญาดิฉันเคยได้ยินชื่อ เพราะเป็นพระหนึ่งในชุดเบญจภาคี แต่ดิฉันไม่เคยเห็นรูปทรงองค์จริงของพระนะคะ เมื่อฟังชื่อพระแล้วนะคะ คิดว่าคงจะเหมาะสำหรับผู้หญิงค่ะ อีกอย่าง พระชุดเบญจภาคี ราคาก็สูงมากๆ ดิฉันจึงไม่มีโอกาส และเมื่อบุญมีวาสนามาถึง ดิฉันก็ได้พระนางพญาจากท่านอาจารย์ณัฐวุฒิ โสดา มาบูชา แล้วสิ่งดีๆก็ตามมาค่ะ การงานราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆ การเงินคล่องตัว และอื่นๆอีกมากมายนะคะ สุดจะอธิบายได้ค่ะ ดิฉันเชื่อว่า เพราะพุทธคุณของพระนางพญานะคะ จึงทำให้ดิฉันพบแต่สิ่งดีๆ ดิฉันจึงศรัทธาพระนางพญาเป็นอย่างมากค่ะ พระนางพญาจัดได้ว่าเป็นอมตะพระกรุหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีที่เลอค่าสูงสุดของพระเครื่องเมืองไทย มีทั้งเมตตามหานิยม อำนาจวาสนาบารมี แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี เป็นพระที่สร้างโดยกษัตริย์ที่เป็นนักรบ ใครได้ครอบครอง ถือว่าได้พระบารมีกษัตริย์ที่เป็นนักรบคอยปกป้องคุ้มครอง จึงควรค่าเก็บไว้บูชาเป็นอย่างยิ่งนะคะ จึงขอขอบคุณท่านอาจารย์ณัฐวุฒิ โสดามาณที่นี้ด้วยค่ะ และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามชม ขอให้โชคดี คิดดี พูดดี ทำดี ประสบความสำเร็จ พระคุ้มครอง ไม่เที่ยงเกิดดับ สาธุ จากดิฉันกาญจน์ขนิษฐนะคะ โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด เจ็ด สอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ